สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปายจะพามาทำวิธีการ ดึง close all ที่หายไปหรือว่าที่เราปิด แบบว่าบางทีเราอาจจะมาปิดกากบาทตรงนี้เนาะให้ หน้ากราฟทุกอย่างก็จะหมดไปแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราเริ่มมาทำเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกนะคะ เลือกเปิดหน้ากราฟใหม่นะคะ แล้วก็เลือกคู่ XAU USD ของเรานะคะ แล้วเราก็กากบาทให้เขาขึ้น อันนี้ถ้าใครที่ทางทีมงานได้ลงให้ save template ไว้ให้จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านก็เลือกตรง save template ตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้ทุกอย่างที่เป็นการตั้งสีตั้งเส้นไว้ให้เรียบร้อยก็จะกลับมา แต่บางที close all ตัวเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่มันหายไป เราอาจจะต้องการอีกตัวหนึ่ง เราก็ต้อง คลิกตัวนี้นะคะ คลิก close all มี close all V3D ตัวนี้นะคะ บางทีท่านอาจจะ อยากได้ตัวนี้ที่มันหายไปจากหน้ากราฟ ท่านก็ double click สองครั้ง แล้วก็กดโอเค yes นะคะ แล้วก็กด yes นะคะ ก็จะมาอย่างนี้นะคะ และทีนี้ ท่านก็กดตกลงเรียบร้อย ท่านก็ตรวจสอบนิดนึงว่าตรงนี้ยิ้มไหมอีโมจินี้ยิ้มไหม Auto Trading พร้อมทำงานเขียวหรือยังเนาะ ตรวจสอบให้ครบ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าท่านต้องการ close all ดำนะคะทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกก็เปิดหน้ากราฟใหม่ เพราะว่าทำไมถึงเปิดหน้ากราฟใหม่ เพราะว่ามันจะเป็น 2 โปรแกรมที่ทาง ของทีมงานและโค้ชใช้นะคะ จะเป็น 2 โปรแกรม เราก็เลือกตรงนี้นะคะ หน้ากราฟตัวนี้ก็จะมาใหม่ ใหม่แบบยังไม่ทำอะไรเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ที่เรา save template ไว้ให้ แล้วก็มาเลือก XAU USD ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็น close all ดำแต่ถ้าบางท่านแบบว่าตอน save template ไม่ได้ save ตรง close all นี้มา ท่านก็ double click สองครั้ง สองครั้งมานะคะ double click สองครั้ง หรือว่าลากคำว่าลากนี้ก็คือกดแช่ เอาเมาส์จิ้มกดแช่ แล้วก็ลากมาวางไว้ที่หน้าจอ อย่างนี้ค่ะเราก็กด yes แล้วก็กด yes อีกทีหนึ่งเขาก็จะมานะคะ ถ้าเกิดว่าทำแล้วอีโมจิตรงนี้ยังไม่ยิ้ม กด Auto Trading แล้วก็ยังไม่ยิ้ม ท่านก็ใช้วิธีการ ลากหรือว่า คลิกสองครั้งทำให้เขามาอยู่ที่หน้านี้เหมือนเดิม อันนี้คือคำว่าเวลาทีมงานบอกว่าให้ลากกลับมาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็คือลากกลับมาวางใหม่จนกว่าอีโมจินี้เขาจะยิ้มเนาะ โอเค บางท่านก็แบบ ไม่เคยตรงนี้แบบ เวลาออกออเดอร์ ตัวที่ออกออเดอร์ไม่มีก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ มุมเล็กๆนี่ค่ะ เวลากดซื้อกดขายตรงนี้ค่ะ เวลาจะกดออเดอร์นะคะ แต่อยู่ตรงนี้ บางทีมัน ไอ้หุบเข้าไปเนาะเราก็ต้องเลือกตรงนี้ตรงมา โอเคนะคะและอีกอันนึงนะคะก็คือ บางท่านแบบว่าอยากจะกดออเดอร์อยากจะกดออเดอร์แบบรัวๆหรือว่าอยากจะกดออเดอร์แบบที่ไม่ต้องถาม เขาจะเลือกมีให้เลือกให้ติ๊กนะคะ คือตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ option นี้นะคะ แล้วก็มาคำว่าเทรดนี้นะคะ แล้วท่านก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กตรงวันเนี่ยค่ะเขาก็จะถามเราว่าต้องการใช่ไหมเราก็กดติ๊กถูกอีกทีหนึ่งแล้วเราก็กดโอเค แล้วเราก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง เวลาเราออกออเดอร์ตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยเขาก็จะไม่ถามแล้วว่าคุณจะ sell ไหมหรือว่าคุณจะ buy ไหมเขาจะไม่ถามเขาก็จะออกไม้ให้เราเลยนะ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการ แบบอยากออกออเดอร์เยอะๆ หรือว่าออกออเดอร์แบบว่าเร็วๆอะไรเงี้ยค่ะ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ